ไปมุมครั้งแรกในเกมนี้นะครับของทั้งสองทีมจะเปิดเข้าไปครับโดยหลินเจ้ออี้ ครับเปิดลูกนี้เข้ามาโอ้ยได้โมงโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำเลยครับ1-0ครับโอ้โห เยนทาวิโอนะครับหรืออินยาจี โอ้โหเสียจากลูกเซตพีซครับไทย
นี่คือนักเตะชุดใหม่ที่เพิ่งจะเรียกมานะครับเพิ่งจะโอ้อีกครั้งครับจังหวะ โอ้สมาธิในการประกบ ยังตามมาไม่ดีพอนะครับ คือสลัดทางธนบูรณ์หลุดครับแล้วก็ได้โหม่งจ่อๆเลยครับ
เลือกเข้ามาตรงกลางธีรศิลป์แม่ธีรศิลป์จับแล้วนี่บอลมันลิดเกิกฤทธิ์ออกซ้ายให้กับธีรทรธีราทรโยกหลบมาหนึ่งธีราทรหาจังหวะเปิดลูกนี้จะเปิดอยู่เปิดได้แล้วก็ธีรศิลป์โอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้โห บอล เรียบร้อยโอ้โห
1-1ครับธีรศิลป์แดงดามงประตูในช่วง5นาทีสุดท้ายครับโอ้
ไปครับในบอลโลกรอบคัดเลือกดูอีกครั้งกับความสวยงามธีรทร ยกลูกนี้ให้กับธีรศิลป์แล้ว ตั้งคอรอหมกในตามภาษาบอลครับ โอ้โหน้ำหนักทิศทางนี่หมดจดครับ
โอ้โหลูกนี้ธีรศิลป์นี่เป็นประตูที่3ในการยิง Taiwan แล้วนะครับ
ครับ
นี่ขนาดโค้ช Taiwan ก่อนหน้านี้บอกแต่ดูครับ พอมีพื้นที่มีเวลาเนี่ยธีรศิลป์ก็ทำได้จริงๆนะครับต้องชมธีรทรด้วยโอ้โหเปิดมาได้แม่นจริงๆนะครับ เปิดแบบไม่ต้องมองด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห
คือ Taiwan นี่ก็ประกบติดตลอดแต่ว่าครั้งนี้